สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราจะเข้าสู่เรียนรู้เกี่ยวกับทางน้ำในเกม Minecraft นะครับทุกคน นะครับนะนะ ทางน้ำในเกม Minecraft สามารถทำอะไรได้มั่ง อืมทางน้ำในเกม Minecraft นี่ ทางน้ำอันนี้สามารถ วาง ใช่ทางน้ำแค่นั้นแหละไป วางก็คือที่ โอเคได้นั่นรู้เกี่ยวกับทางน้ำนะครับทุกคน มีอะไรอีกนะไปดูไปนะครับทุกคน บินมาได้ คน อืม บิน สามารถโอเคเอาเป็นว่าอันนี้ อ่านะครับน้ำสามารถทำได้อย่างหนึ่ง คุณสมบัติของมันก็คือ ไปแอกตาย อ้าวเดี๋ยวไปนั่งอยู่นั่งแน่นอน ที่อยู่บนห้องไม่ได้อยู่ เดี๋ยวน้องเขาอยากฟังเรื่องห้อง น้องก็ไปฟัง น้องนอนนอนอะไร ที่อยู่ น้องดูที่ไหนไม่รู้ แล้วอันนี้ขึ้นมา ตักน้ำ แล้วก็ ได้ด้วย สามารถได้ด้วยเอทารีไทยด้วยนะครับทุกคน แล้วก็จะมาปลูกผักแล้วก็ ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับตามนี้ก็เป็นโลก ก็เป็น ไลน์